บาโจแดนดินถิ่นสาวสวย สุดร่ำรวยสีทองอันสดใส มัสยิดโบราณแหล่งรวมใจ เลื่องลือไกลหลวงพ่อแดงแรงศรัทธา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส ห้องสมุดประชาชนอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส
กรมส่งเสริมการเรียนรู้มีหน้าที่ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิตคืออะไรเดี๋ยวเราทำความรู้จักกัน เพราะการเรียนรู้ไม่ได้หยุดแค่ในช่วงเวลาของการศึกษาในระบบการศึกษาเท่านั้น แต่เป็นกระบวนการที่ดำเนินไปตลอดชีวิตขิงเราทุกคนเพื่อพัฒนาตนเองและสังคมโดยรอบ ทำไม Lifelong Learning การเรียนรู้ตลอดชีวิตถึงมีความสำคัญ ในยุคปัจจุบัน เพราะโลกของเราเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเทคโนโลยีสังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมการรอดชีวิต จึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยให้ผู้คนปรับตัว และเติบโตเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพชีวิต และมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่ยั่งยืน และมีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ การเรียนรู้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาอาชีพ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเองและสังคมที่เข้มแข็งด้วยค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบาเจาะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอบาเจาะสกร ระดับตำบลและภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย และคำนึกถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกช่วงวัยอย่างเหมาะสม ห้องสมุดประชาชนอำเภอบาเจาะมีการดำเนินงานกิจกรรม หรือโครงการงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตดังนี้กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ตำบลและสถาบันศึกษาปอนอกิจกรรมที่ให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านที่ถูกต้อง มีทักษะการอ่านการเรียนรู้ที่ถูกต้อง เสริมด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมตารางข้อหัดอ่าน กิจกรรมเปิดการ์ดอ่านพาสนุก และกิจกรรมบริจาคหนังสือมือสองให้ห้องสมุดมาแลกรางวัล เป็นต้น เพื่อกระตุ้นให้เกิดความสนใจในการอ่าน เห็นความสำคัญและความจำเป็นของการอ่าน เกิดความเพลิดเพลินในการอ่านมีนิสัยรักการอ่าน สามารถนำไปสู่การพัฒนาการอ่านของตนเอง และนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองครอบครัว ชุมชน โดยมีห้องสมุดประชาชน เป็นกลไกในการขับเคลื่อน การเสริมสร้างภาคีเครือข่ายให้ทุกภาคส่วน ให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการอ่านของชุมชนให้ได้อย่างยั่งยืนต่อไป กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด บริการอ่านหนังสือตะกร้าความรู้สู่ชุมชนชาวตลาด เพื่อสร้างความตระหนัก มีแรงจูงใจ มีนิสัยรักการอ่าน ในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต และส่งเสริมให้ชุมชน พ่อค้า แม่ค้า ร่วมจัดกิจกรรมและการพัฒนาโดยชุมชน เพื่อชุมชนอย่างแท้จริง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนูน้อยรักการอ่านปฐมวัย ส่งเสริมให้เด็กเล็กปฐมวัย มีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์การอยู่ร่วมกันในสังคม ส่งเสริมปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน การเขียนการพูด เมื่อเข้าสู่สถาบันการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสู่บ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กลุ่มเป้าหมายมีนิสัยรักการอ่านผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย มีบ้านหนังสือชุมชนที่สามารถเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการส่งเสริมการอ่านในชุมชนอย่างแท้จริง ตลอดจนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอบาเจาะจะมุ่งมั่นในการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย และเหมาะสมกับทุกช่วงวัยจะช่วยสร้างสังคมที่มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต เสริมสร้างพลังในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบาเจาะขอขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ